ตำนานเซนเซย่าตอน Lymnades มือสังหารใต้ท้องทะเล ถ้าจะพูดถึงมารีนเนอร์ Lymnades Kaza เนี่ยเขาคือขุนพลแห่ง poseidon ที่ทำผลงานได้ดีเยี่ยมที่สุดเลยนะครับ สามารถเก็บพวกเซย่าไปได้ถึงสามคนเลยนะ ก่อนอื่นมาดูประวัติของเขาคนนี้กันครับ คาสะเนี่ยเป็นชาวโปรตุเกสทำหน้าที่เฝ้าเสาค้ำมหาสมุทรแอนตาร์กติก อยู่ตรงบริเวณขั้วโลกใต้นะครับ และชุดเกราะสเกลที่คาสะสวมใส่เนี่ยก็คือ Lymnades เท่าที่ผมหาข้อมูลเนี่ย Lymnades น่าจะหมายถึงลิมนาด ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยจัดเป็นพรายน้ำประเภทหนึ่งครับ ที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำจืด อย่างเช่นทะเลสาบหรือแม่น้ำ ซึ่งก็ไม่ได้มีวีรกรรมที่โดดเด่นอะไรนะครับ และ Lymnades ในเซนเซย่าเนี่ย อาจารย์มาซามิคุรุมาดะก็ได้ดีไซน์ออกมาให้เหมือนกับสลามันเดอร์ แล้วก็เสริมเรื่องราวว่าอสูรกายตัวนี้จะคอยทำร้ายผู้คนที่หลงเข้าไปในเขตของมัน โดยการปลอมตัวเป็นคนรู้จัก แล้วลอบสังหารเป้าหมาย ซึ่งพอมากลายเป็น Lymnades Kaza ความสามารถเบื้องต้นของเขาคือการอ่านความทรงจำของเป้าหมายได้ แล้วก็ค้นหาว่าใครคือคนสำคัญของเป้าหมายคนนี้ หลังจากนั้นคาสะก็จะแปลงกายเป็นคนสำคัญของเหยื่อ แล้วก็หาโอกาสสังหารเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ซึ่งมุกแบบนี้เนี่ยมันก็เหมาะจะใช้กับพวกเหล่าเซนที่ยึดมั่นในมิตรภาพมากเลยนะครับ เหยื่อรายแรกซิกนัทเฮียวกะ ไอ้เจ้าคาสะก็แปลงร่างเป็นอาจารย์คามิล แต่เฮียวกะมันเป็นคนที่ฆ่าอาจารย์คามิลกับมือเลย คงไม่โดนหลอกง่ายๆหรอก แต่คาสะมันก็เหนือชั้นกว่านั้นครับ มันไม่ใช่แค่แปลงร่างได้เหมือนเป๊ะ แต่ยังสามารถใช้ท่าไม้ตายของคนคนนั้นได้ด้วยนะ พอคาสะมันใช้ท่า Aurora Execution ให้เฮียวกะดูเนี่ย เป็ดน้อยของเราก็เชื่อเลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคือท่านอาจารย์คามิลจริงๆ พอได้โอกาสคาสะก็เก็บเฮียวกะไปได้เป็นคนแรก แต่เทคนิคการแปลงกายของคาสะเนี่ยมันยังล้ำไปได้กว่านั้นอีกครับ ตอนที่มาเจอกับเซย่า คาสะก็แปลงร่างเป็นคุณมารีน แถมมันยังอ่านความทรงจำของเซย่าทำให้รู้ว่าเซย่าเนี่ยมันคิดว่าคุณมารีนคือเซกะพี่สาวของเขา ซึ่งจริงๆแล้วในตอนท้ายของเรื่องเนี่ยได้เฉลยว่าเซกะเป็นคนละคนกับมารีนนะ แต่ในตอนนั้นเนี่ยเซย่าที่เห็นว่ามารีนคือพี่สาวของตัวเอง ก็อยู่ในสภาพทิ้งตัวเลยครับ เปิดโอกาสให้คาสะเก็บเซย่าได้เป็นคนที่สอง และความโหดของคาสะเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ในตอนที่คาสะมาเจอกับชุนเนี่ยเขาก็แปลงร่างเป็นพี่อิคิ ชุนเองก็เกือบพลาดท่าแล้วครับ แต่โชคดีที่โซ่แอนโดรเมดาตรวจจับได้นะว่านี่คือศัตรู แต่ด้วยความใจอ่อนของชุนครับขนาดรู้แล้วนะว่าศัตรูปลอมตัวเป็นพี่อิคิแต่ก็ไม่กล้าโจมตีเปิดโอกาสให้ Lymnades Kaza ใช้ท่าไม้ตายของเขานั่นก็คือซาลามันเดอร์ช็อคก็ถือเป็นท่าโจมตีที่รุนแรงเอาเรื่องเลยนะครับเพราะชุนโดนเข้าไปทีเดียวเนี่ยหมดสภาพเลยนะเพราะฉะนั้นท่าไม้ตายของคาสะเนี่ยก็น่าจะแรงพอๆกับท่าไม้ตายของพวกโกเซนเลยนะเนี่ยแบบนี้เนี่ยถ้า Lymnades Kaza บุกไปต่อสู้กับพวกโกเซนที่เหลืออยู่ไม่แน่นะว่าอาจจะเก็บเรียบเจอกับโมก็อาจจะแปลงร่างเป็นกิกิแล้วก็ทำเนียนเข้าไปทำตัวน่ารักท่านอาจารย์เดี๋ยวผมนวดหลังให้นะเท่านี้ก็เปิดโอกาสให้ชึบเข้าไปเก็บมูได้อย่างง่ายดายพอไปเจอกับอัลเดบารันก็ไม่ต้องแปลงร่างเป็นใครอะแปลงร่างเป็นโมนี่แหละอัลเดบารันศัตรูบุกมาแล้วช่วยดูหน่อยพออัลเดบารันเผลอก็โดนเก็บไปเป็นคนที่สอง มาเจอกับไอโอเลียเพื่อนๆว่าแปลงร่างเป็นใครดีครับก็แปลงร่างเป็นมารีนก็ได้ครับเห็นหลายๆคนชอบจิ้นว่าสองคนนี้แอบกุ๊กกิ๊กกันอยู่นะและเมื่ออยู่ต่อหน้าสาวที่ชอบเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยระวังตัวหรอกมาเจอกับมิโลก็อาจจะแปลงร่างเป็นคามิวก็ได้นะเพื่อนซีมาเจอกันบ้านะนี่นายตายไปแล้วนี่ <laughs> มิโร่นี่นายเชื่อจริงๆเหรอว่าฉันจะโดนลูกศิษย์ตัวเองฆ่าเนี่ย จริงด้วยฉันว่าแล้วนายคงไม่กากขนาดนั้นนะนะเมื่อเพื่อนรักเข้ามาสวมกอดกันมิโร่ก็ถูกเก็บไปอีกคนสุดท้ายเหลือใครเวอร์โกชากะโอ้โหคนนี้เล่นด้วยยากเพราะชากะเนี่ยคือผู้ที่ศึกษาธรรมะ จิตใจน่าจะเข้มแข็งพอที่จะไม่หลงกลของคาสะนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าคาสะอ่านใจของชากะได้เนี่ยอาจจะเจอจุดอ่อนในใจของเขาก็ได้นะ และนี่ก็คือมารีเนอร์ Lymnades Kaza จัดว่าเป็นตัวละครที่ร้ายกาจแล้วก็โดดเด่นมากเลยนะครับถ้ามันปลอมตัวเป็นเมียคุณเนี่ยคุณจะกล้าลงมือเหรอเฮ้ย เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะให้สนุกสวัสดีครับ